ดังนั้นเมื่อพูดถึงในผลิตภัณฑ์นะคะในการลดเซลลูไลท์ค่ะ aviance จึงนำเสนออีกหนึ่งนวัตกรรมในการที่ทำให้ผิวของคุณลดเซลลูไลท์กระชับและก็เรียบเนียนได้ในการทาเพียงครั้งเดียวนะคะ ซึ่งสามารถพบได้ในผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า aviance Concentrate Anti-Cellulite Cream ค่ะ ด้วยลักษณะของ Triple Performance นะคะ Triple ก็คือ 3 ประสิทธิภาพในการที่ทำให้ผิวของคุณเนียนเรียบกระชับและก็ลดเซลลูไลท์นะคะ อะไรบ้างลด วันนี้กลับไปบ้านนะ มานั่งห้องนี้แล้ว อะไรไม่ได้เลยได้ 3 อย่างเนี่ยเฮงทั้งปีนะคะ ยอดจำหน่ายดีมากๆ เพราะว่าเรามีความเหนือกว่าและก็โดดเด่นในตลาด เพราะเราให้คุณถึง 3 อย่างใน 1 เดียวนะคะ อย่างแรกเลยคือลดหรือว่า reduce นะคะ ลดอะไร แน่นอนล่ะ มันชื่อ anti cellulite cream ทาไปก็ต้องลดเซลลูไลท์นะคะ ช่วยลดปัญหาผิวเปลือกส้นนะคะ พอลดแล้วมันก็กระชับด้วย กระชับโดย firm ค่ะ คืนความรู้สึกตึงกระชับสู่ผิวของคุณนะคะ และเรียบเนียน smoothen นะคะ texture สูตรพิเศษเป็นเนื้อครีมที่เข้มข้น แต่ไม่เหนอะหนะนะคะทำให้คุณนุ่มลื่นน่าสัมผัส พร้อมปรับผิวให้เรียบเนียนกำลังแอบกระซิบนะคะว่าถ้ามีโอกาสในการลองหลังจากที่จบคลาสนี้ไป คุณจะพบเลยว่าเรียบเนียนรู้สึกเลยได้ทันทีที่ใช้เพียงครั้งแรกนะคะ รู้สึกได้เลยว่าผิวเรียบเนียนทันทีบริเวณที่ทาผลิตภัณฑ์ไป ถ้าอย่างนั้นบีเริ่มต้นด้วยคุณสมบัติแรกก่อนคำว่าลดนะคะ เราเด่นกว่านะคะ work กว่าด้วย reduce โดยคุณสมบัติของสารสกัดจากธรรมชาติที่ชื่อว่า Lipo Reduction Complex นะคะ Lipo ก็คือไขมัน Reduction คือการลด Complex คือการผสานกัน แต่สิ่งที่เราเก๋กว่ามากกว่านั้นก็คือว่า aviance นะคะ มองเลยว่าสารสกัดธรรมชาติเนี่ยมันมีคุณค่าต่อผิวมากๆ จึงนำสารสกัดสาหร่ายสีน้ำตาลใต้ทะเลลึก และสารสกัดจากดอกบัวเนลัมโบนะคะสองสารสกัดนะคะทำหน้าที่ในการลดไขมันได้อย่างไร โดยที่นะคะมันสามารถลดขนาด และลดปริมาณไขมันเก่าที่สะสมเป็นเซลลูไลท์ คุณอย่าลืมนะว่าก่อนที่คุณทาไปคุณมีเซลลูไลท์เก่าอยู่แล้วใช่ไหม0 1 2 3 ระดับใดก็ตามคุณมีของเก่า อย่างแรกเลยมันลดของเก่าได้ด้วย และสิ่งที่มันว้าวมากกว่านั้นคือมันลดของใหม่ได้ด้วย ทั้งเก่าและใหม่ทำหน้าที่เป็น Double Protection คือการลดทั้งสองอย่าง เกิดใหม่ก็เกิดไม่ได้ ของเก่าก็ลดลง จึงทำให้ประสิทธิภาพในการลดเซลลูไลท์ของคุณดีมากกว่านะคะ ดังนั้นนะคะการที่ลดโดย Lipo Reduction Complex เนี่ย สรุปเป็นรูปภาพง่ายๆดังนี้ค่ะเวลาที่คุณทำกิจกรรมไม่ว่าจะนั่งไขว่ห้างนะคะดื่มน้ำน้อยนะคะกินของทอดสุราแป้งต่างๆมันเป็นเซลลูไลท์และไอ้ไขมันใหม่นี้นะคะมันจะรวมตัวกันไขมันเก่า ทำให้เกิดเซลลูไลท์ที่เยอะมากยิ่งขึ้นน่ากลัวมากยิ่งขึ้นค่ะแต่ว่าเราสามารถลดทั้งการเกิดเซลลูไลท์ใหม่และลดปริมาณที่เป็นเซลลูไลท์เก่าทำให้ไขมันบริเวณใต้ชั้นผิวเนี่ยนะคะลดลงนะคะผิวก็กระชับมากยิ่งขึ้นนะคะเวลาที่คุณบีบมาหลังจากที่เคยเห็นเป็นขรุขระเยอะมากมันก็จะเริ่มลดลงตามลำดับนั่นเองนะคะนี่แค่ประสิทธิภาพแรกนะคะไม่รู้ล่ะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณเคยเข้าคอร์สนวดสลายเซลลูไลท์หรือเปล่านะคะหรือว่าเคยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ลดเซลลูไลท์มาก่อนมันก็เคยอาจจะแค่ลดของเก่าแต่เคยถามในใจนะว่าของใหม่ที่ฉันกินน่ะมันลดไหมนะคะแต่ว่า aviance ลดทั้งเก่าและลดทั้งใหม่จึงมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเวลาที่บอกว่ามันจริงเหรอเนี่ยมันทดสอบได้ด้วยการทดสอบทางคลินิกผลนี้คือผลที่ใช้จริงสำหรับผู้หญิงไทยนะคะที่มีการใช้ผลิตภัณฑ์จริงและก็พบว่า สามารถนะคะจะลดเซลลูไลท์ได้โดยการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์นะคะภาพนี้คือภาพอะไรภาพนี้คือการเรียงตัวของชั้นไขมันที่บ่งบอกถึงระดับเซลลูไลท์ คุณเห็นเส้นสีน้ำเงินไหมคะ นี่ก็คือลักษณะของการขรุขระนะคะของไขมันที่มันจะนูนออกมาตรงชั้นผิวของคุณไงคะอันนี้คือ before เนี่ยมันจะเห็นความขรุขระอย่างนี้ค่ะหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ไปเห็นด้วยเลยทันทีใช่ไหมคะว่าเส้นสีน้ำเงินที่เคยแหลมบ้างขรุขระบ้างเนี่ยกลับเนียนเรียบนะคะโดยทันทีนะคะเพราะว่าเซลลูไลท์เนี่ยจากที่เคยขรุขระไขมันเก่าก็ลดไขมันใหม่ก็ไม่เกิดมันก็เลยลดลงได้อย่างชัดเจนและที่เขาทำได้คือภายใน4สัปดาห์หลังใช้เท่านั้น ภายใน4สัปดาห์หลังใช้ไม่ได้เป็นการนวดอย่างรุนแรงเข้าใจนวดอย่างรุนแรงคุณสุภาพบุรุษอาจจะไม่เคยเข้าพวกสถาบันลดน้ำหนักนะเวลานวดอย่างรุนแรงเนี่ยเหมือนแบบตีอ่ะต้องตีตอนแรกเขาต้องตีพุงคุณก่อนใช่ไหมนะคะมีใครเคยผ่านมามีจะแชร์บ้างไหมคะ ดิฉันเคยเข้าไปอบรมในม.รังสิตเขาจะมีแพทย์แผนไทยคณะแพทย์แผนไทยเขาจะมีโอ้โห นะคะต้องมีการใช้แรงเยอะต้องตีให้ไขมันมันนิ่มก่อนนะตีหน้าต้องยิ้มด้วยนะเพราะเสียตังค์ไปแล้วนะคะอ๋อมีความสวยเขาตีเจ็บไหมเจ็บแดงไหมแดงบวมไหมบวมนะคะพอมันเละแล้วแล้วเขาก็ค่อยดันไปบริเวณต่อมน้ำเหลืองขาหนีบช่องท้องอะไรต่างๆปวดมากแต่จ่ายตังค์ไปแล้ว ต้องกลับไปไหมกลับเพราะเป็นคอร์ส ดูซิกว่าจะสวย นะคะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งนะคะที่ aviance สามารถทำได้โดยไม่ได้มีการนวดอย่างรุนแรงนะคะก็ใช้ผลิตภัณฑ์โดยทั่วไปนะคะแล้วคุณคิดไหมว่าคนเหล่านี้จะลดแอลกอฮอล์ ลดแป้งออกกำลังกายไหม อันนี้คือชีวิตจริงของไลฟ์สไตล์ของสุภาพสตรีในเมืองกรุงเลยนะคือมีผลิตภัณฑ์อะไรมาแล้วอยากทดสอบว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่า ลองของเหมือนพวกคุณอะนะคะไม่ทำอะไรเลยอะและสามารถลดได้จริงนะคะถึง 58% หลังใช้ 4 สัปดาห์แต่คนนี้นะคะเขาเนี่ยนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็นวดวนเวลานวดวนเนี่ยนวดประมาณ 1-2 นาทีเท่านั้นนะถ้าหากว่าคุณเคยมีประสบการณ์มาก่อนแล้วเขาให้นวดแบบนวดจริงๆมีท่านวดหลายวิธีนวดลงตามเข็มนาฬิกานวดขึ้นแล้วรูปวนอีกเยอะแยะมากมายอ่ะนะคะนี่คือนวดวนธรรมดา ผลิตภัณฑ์ซึมอยู่แล้วหลายคนถามว่าแล้วไม่นวดได้ไหมคะคุณบีไม่นวดผลิตภัณฑ์ก็ออกฤทธิ์แต่จากการทดลองก็พบว่าการนวดแค่ 1-2 นาทีเช้าเย็นนะแค่เช้าและเย็นก็ทำให้ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์เนี่ยดีขึ้นมากยิ่งขึ้น นะคะ 1-2 นาทีเท่านั้นนะคะ นี่คือการทดสอบว่ามันลดได้จริงนะคะและอย่างที่บีบอกไงคะ0ไป3ได้นะและ3มันก็ลงมาได้เช่นเดียวกันใครจะไปรู้อ่ะคนที่เคยนอนแล้วเกิดเซลลูไลท์เห็นได้ชัดเจนตอนนี้ต้องบีบถึงเห็นน่ะนะคะอันนี้การทดลองจริงนะคะในสาวไทยนี่แหละที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ aviance นะคะและพบเลยว่าลดระดับความรุนแรงเซลลูไลท์สูงสุดจากระดับ3สู่ระดับ1ได้จริงภายใน8สัปดาห์นะคะเขาไม่ได้ใช้วิธีอื่นร่วมด้วยนะคะบีขอ remark เอาไว้ในตอนนี้ว่าเขาไม่ได้ใช้วิธีอื่นร่วมด้วยใดๆทั้งสิ้นเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของ aviance พร้อมการนวดวน 1-2 นาทีต่อครั้งเช้าและเย็นเท่านั้นเพราะฉะนั้นบีเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่อยู่ระดับ1จะไป0ได้0เป็นไม่มีแล้วก็เนียนเรียบมากขึ้นได้3สามารถลงมาได้เพียงคุณใช้อย่างสม่ำเสมอนะคะ พอเราได้ดูการทดสอบนะคะด้วยกัน2แบบนะคะเรา confirm ได้ค่ะว่าผลิตภัณฑ์นะคะสามารถจะลดเซลลูไลท์อย่างมีประสิทธิภาพลดของเก่าและลดการเกิดใหม่ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า aviance Concentrate Anti-Cellulite Cream นี่แค่หนึ่งนะคะถ้าหากคุณไป training ที่อื่น1เสร็จปุ๊บดิฉันปิดคลาสแล้วกลับบ้านได้เลยนะเพราะมีแค่คุณสมบัติเดียวแต่ aviance บอกว่ายังเหลืออีก2ที่น่าสนใจมากๆนั่นคืออะไร firm ค่ะ
บ่ายโมงครึ่ง
เวลาที่เราพูดถึงต้นขาต้นแขนหน้าท้องเนี่ยนะคะเรื่องมีเซลลูไลท์แล้วยังไม่พอมาเรื่องความกระชับด้วยนะคะความกระชับด้วย Elastro Firming Booster Agent คำว่า Elastro ก็คืออะไรมันคืออิลาสตินเปปไทด์มันเป็นสายอะมิโนเรียงร้อยกันและมีการจำลองเหมือนอิลาสตินในผิวคุณเลยเวลาพูดนะคะเราก็บอกว่าเวลาที่ใช้ไปเนี่ยในวารสารวิชาการบอกนะมันเหมือนติดสปริงให้กับผิวคุณอีกครั้งหนึ่ง นะคะเวลาที่คุณหยิบผิวมาแล้วปล่อยเนี่ยหลายคนแล้ว คืนตัวช้ามาก นะคะค่อนข้างไม่ว่าหน้าจะแห้งไปแล้วนะคะขาก็ยังจะเหี่ยวขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยนะคะก็แนะนำเลยว่าใช้ผลิตภัณฑ์นี้เพราะอะไรเซลลูไลท์อ่ะมันดันผิวชั้นหนังแท้ขึ้นมามาทำให้คอลลาเจนอีลาสตินเสื่อมสลายนะคะตั้งแต่ stage 1นะ1 2 3 คอลลาเจนอีลาสตินเริ่มเสื่อมสภาพลงแล้วขาดความกระชับค่ะดังนั้นนะคะมันสามารถกระตุ้นการสร้างอีลาสตินในผิวให้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง